สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของปีนักษัตรปีมะเมียค่ะและนี่คือดวงประจำเดือนมีนาคมปีพ.ศ. 2566 ค่ะ มาเรามาเริ่มที่การงานเลยแล้วกันนะคะนะจริงๆแล้วอาจารย์ดูดวงแต่ละเดือนดู3รอบเลยนะคะดูแบบราศีดูแบบ วันเกิดดูแบบปีนักษัตร นะคะยกเว้น double check ไม่มีให้นะ ทำไม่ไหวแล้ว เอาเริ่มที่การงานบนยาวค่ะ ดูเดือนนี้ดูค่อนข้างงานหนักค่ะเดือนนี้งานหนัก ไหวแหล่ไม่ไหวแหล่ก็ต้องไหวนะคะ นะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับแอปพลิเคชันต่างชาติทำงานกับต่างชาติต่างๆก็ อย่างที่บอกไปค่ะไหวแหล่ไม่ไหวแหล่ เดือนนี้ โอกาสที่คุณจะเริ่มต้นใหม่นั้นมีค่อนข้างสูง ซึ่ง อย่าทิ้งงานเก่านะ อย่าทิ้งงานเก่า เราสามารถ ทำอะไรบางอย่างสักอย่างหนึ่งควบคู่กับงานประจำที่ทำอยู่ได้ คู่แข่งเยอะไหมเยอะ คนทำเหมือนเราไหมเยอะไหมเยอะ แบกรับไหวไหมไหว หนักหนาแค่ไหนก็ต้องทำนะคะเดือนนี้นะ หนักเอาเบาสู้ค่ะ คนสู้เท่านั้นที่จะรอดนะคะ อย่างน้อยตัวจบมันก็เป็น3ถ้วยเย่เย่ลันลาฉลองชัยชนะได้นี่แหละ คือคำตอบของหน้าไพ่นี้ทั้งหมด นะคะ ระมัดระวังเรื่องการมีปากเสียงทะเลาะกันในที่ทำงานด้วยนะคะ ระวังด้วยนะ อย่าหูเบาเชื่อคนง่าย นะ อย่าเชียว หายนะเลยล่ะ นะคะ อ่ะเรื่องการงานก็ผ่านไปละการเงินกันบ้าง เดือนนี้ต้องรักษาสถานภาพทางการเงินให้ดีๆ นะคะ อย่ามัว ทำอะไรตามใจตัวเองมากเกินไปไม่ได้ ชีวิตไม่ได้มีแค่เรา บางคนมีลูกมีเมียมีสามีมีพ่อแม่ตัวเองพ่อแม่สามี ที่แก่เฒ่าทำงานไม่ได้เราต้องดูแล เป็นต้นนะคะ เพราะนั้นต้องเซฟตัวเองสุดๆเลยเดือนนี้เรื่องการเงินนะ อ่ะ ผ่านไปละ <laughs> ไม่กล้าพูดเยอะเลยเดี๋ยวคุณจะขวัญเสีย ต่อไปเรื่องสุขภาพเดือนนี้ ไม่ดีค่ะไม่ดีเลย 1 คนที่เป็นโรคหอบหืดนะ ระมัดระวังด้วยนะคะ ยาที่พ่นเข้าปากอย่าไว้ไกลมือให้ คล้องไว้ที่ตรงคอเลย หยุกยาอะไรอย่าเอาไว้ไกลมือเอาไว้ใกล้ๆมือ ส่วนท่านที่เบาลงมาหน่อยคือจุกเสียดนั่นเฟ้อ กรดไหลย้อนลมยัดอกอันนี้ก็เบาไปบางคนมันไม่เบานะบางคนมันต้องไปหาหมอเลยนะหมอเฉพาะทางคือโรคกระเพาะอาหาร เป็นต้น อย่างนี้เลยนะ มันไม่ไหวอะมันแน่นอะ มันจุกมันเสียดอะมันไม่ไหวอะอึดอัดอะนะคะเบาสุดปวดประจำเดือนค่ะ เบาสุดปวดประจำเดือนจุกเสียดนิดหน่อยเบาสุดละ แต่เดือนนี้คุณ น่าจะผ่านได้นะเพราะคุณเป็น Magician Magician นี่ไม่อยู่เฉยแน่ ต้องหาลู่หาทางให้ตัวเองหายแน่ๆ <laughs> ไม่นิ่งเฉยแน่นอนนะคะ อ่ะสุขภาพก็ผ่านไปละยังไงก็ผ่านนะคะดูแลตัวเองได้แต่ก็แหมมันอยู่ๆมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งระวังติดเชื้อโรคอุบัติใหม่ด้วยนะคะ ไข้หวัดใหญ่ป่วย แบบหนักไม่ทั้งที่ตัวเองไม่ได้เป็นโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปวดหัวกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไมเกรนอะไรอย่างงี้นะอย่าลืมนะ มัน เจ็บอะมันเยอะนิดนึงน่ะ มันกว่าเดิมน่ะนะคะ แต่ยังไงก็ดูแลตัวเองได้ นะคะ แมจิเชียนไม่อยู่เฉยแน่ ยังไงคุณก็หาวิธีให้ตัวเองหายให้ได้นะคะ สรุปสุขภาพก็ผ่านไปละ ต่อไปเรื่องความรักค่ะคนโสดในเดือนนี้แน่นอนไพ่ถ้วยขึ้นมาก็หมายถึงความรัก การพบเจอ คนที่ถูกใจ แต่การที่เราแสดงออกมาซึ่งการโหยหาความรัก เราอยากมีแฟนมาก เราอ้างว้างมานานแล้ว อย่าแสดงออกมาให้ฝ่ายตรงข้ามรู้เห็นเพราะว่าเขาอาจจะกลัวเธอคนนั้นก็อาจจะกลัว นะคะแล้วก็ต้องใช้เวลาในการเลือกเฟ้น ด้วยเพราะว่า ถ้าหากเราเลือกได้ไม่ดีล่ะเรารีบอะเรา ไม่ไหวแล้วเราอ้างว้างเหลือเกินอะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องพิจารณาดูให้ดี นะคะใช้เขาเรียกว่าประสบการณ์อะ ที่เราเคยมีแฟนมาแล้วอะนะคะช่วย ได้เยอะเลยนะคะ เดือนนี้มีเกณฑ์พบเจอคู่แต่อย่าแสดงออกซึ่ง การขาดรักมานานก็แล้วกันเก็บเอาไว้บ้างนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ คุณต้องดูแลเอาใจใส่แฟนคุณมากขึ้นเลยค่ะ อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงิน นะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินเกิดขึ้นนะคะแฟนคุณอะ เนี่ยที่อาจารย์บอกว่าให้ระวังระวังอะตรงเนี้ย สองคนผัวเมียต้อง นี่ค้ำกันนี่ขึ้นมาให้ได้ก็แล้วกันอย่าทอดทิ้งกันดูแลซึ่งกันและกันให้ความรักให้ความอบอุ่นอย่าให้แฟนของคุณต้องรู้สึกเงียบเหงา ในเดือนนี้นะคะ ไม่ต้องปลีกวิเวกไปที่อื่นนะเหงาแล้วปลีกวิเวกไปที่อื่นแย่เลยเพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณต้องดูแลแฟนคุณด้วย นะ <laughs> อย่าหูเบาอาจารย์ยังคงอย่าหูเบาแล้วก็ อย่าใช้คำพูดที่มันตรง ขวานผ่าซาก นะคะคนมีคู่นะต้องใช้คำพูดที่นุ่มนวล แสดงถึงซึ่งความเห็นอกเห็นใจ เอาใจใส่กันเอาอกเอาใจกันก็แล้วกันในเดือนนี้ นะคะ สรุปตามหน้าไพ่นี้นั้น เดือนนี้มีเรื่องหนักๆเข้ามาในชีวิตของคุณค่อนข้างมาก ค่อนข้างมากทั้งเรื่องสุขภาพเอ่ยทั้งเรื่องงานเอ่ย ทั้งเรื่องการเงินสภาพเศรษฐกิจของตัวเองนั้นดูไม่ได้เลย แต่ ด้วยความที่ว่าตัวที่คุณเป็นแมจิเชียนนี่แหละ คุณไม่ยอมอยู่ในสภาพนี้แน่นอนคุณจะต้องดิ้นรนหาทุกวิถีทางที่คุณจะรอดพ้นเดือนนี้ไปได้ ไม่ด้วยวิธีการใดก็วิธีการหนึ่ง หนึ่งไม่ได้สองสองไม่ได้สามสามไม่ได้สี่สี่ไม่ได้ห้าคุณจะต้องหาวิธีการต่างๆ เพื่อทำให้คุณรอดพ้นเดือนนี้ไป เพราะฉะนั้นแล้วตอนจบ เป็น3ถ้วยเตรียมตัวเฉลิมฉลองชัยชนะนี้ได้เลยค่ะคุณรอดพ้นแน่นอนค่ะในเดือนนี้ นะคะ ไพ่ใหญ่ขึ้นมานะ1 2 3ไพ่ใหญ่ขึ้นมา3ใบแสดงว่าตัวคุณเองก็พอตัว ประสบการณ์ชีวิตประสบการณ์ทำงาน มันสอนเราให้เราแกร่งขึ้น นะคะ อาจารย์ก็ขอให้คุณฝ่าฟันเดือนนี้ไปได้ และที่สำคัญที่สุดอย่าอีโก้สูง สูงมากจนมีเรื่องมีราวชกต่อยกัน เข้าโรงพยาบาลอายเขา นะอายเขา เราควรจะมีวุฒิภาวะที่มากกว่านี้ ตามนี้เนี่ย ไพ่แรงนะคะสองใบนี้แรงมาก เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องคิดค้นวิธีการที่จะหลบเลี่ยงให้ได้ ก็แล้วกัน <laughs> นะคะ น่าแมจิเชียนทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะ <laughs> ประมาณนี้นะคะประมาณนี้เดือนนี้ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ